ไปหรืออย่างไร ผมมาหลายคนกับนุรีเพื่อนบ้านแฟนๆอย่านึกรำคาญกันเลยสายใจ พี่มายืนรออยู่ตรงข้างรั้ว คนรถไหมเนี่ย
ขึ้นเลยจ้า5,000แล้ว
เห็นไหมล่ะ FC ก็ชอบ ชอบคนอารมณ์ดี หรือจะเอาเพลงฝรั่ง อินเดียนไหม
<laughs> พี่กินนอนเถอะ
ตื่นแล้วตอนแรกง่วงตื่นเลย
เมื่อกี้แบบจะนอนอยู่เลยอ่ะ งง
อินเดียนแล้วต้องอินเดียนละ Hi hello FC welcome to TikTok Live Piano Piano welcome to TikTok Live Piano. This is the song from the Linkin Park In the End I'm a Mike Shinoda and Lester. Listen. It starts with one thing. I don't know why. It doesn't matter how hard you try. Keep that in mind. The side is right to play the new time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by, it's a pendulum swing. Watch you count down to the end of the day. The clock tick like the way อยู่ไหนวะ Oh unreal when look down below. Watch the time go right down อยู่ไหนวะ Watch you.
I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be a memory of a time
I try.
So hard
Let's go. The matter had too far to lose it all. In the end, it doesn't matter.
I don't know why.
โอ้ย
It doesn't even matter how hard you try.
โอ้โห
เอาเพลงอะไรครับ FC เพลงอะไรครับผม You can โอ้ยน้ำลายไหล You can request song what you want. Okay? Piano, choose song for me. I will sing a song for your fan. I want to sing a song. What song you want? You want Inter song, Thai song, Isan song, South song? What you want? เพลงอะไร
บอดี้สแลม
เพลงอะไร
ความรักไหมทุกคน เพลงอะไรของมันนี่ปลายทางเหรอปลายทาง
บอดี้สแลม กับหนูตัวเพลงนี้ คำพูดที่สวยหรู ของคนที่มาคุยกับเรา มันทำให้เราคิดว่าเขารัก <laughs> คำง่ายๆความหมายสุดลึกล้ำคำง่ายๆที่เธอใช้ประจำซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาให้เสื้อดูดีเสื้อ ก็พูดยัง รู้ อินพี่ตูนอินต้องเกิดนักร้องล็อกอะ
ตะโกนทำไมอ่ะ
ฮะ
ตะโกนทำไม
ไม่ใช่ตะโกนนักร้องบางกาย ชีวิตวุ่นวายคิดมันไปว่า ลุ่มหลงเชื่อใจ พร้อมกันกับถ้อยคำ ทุกคน เอะอักว่ารักเอะอักคิดถึงแต่เธอไม่คิดซึ้งไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็นอย่าห่วงเลยว่าใคร ทุกคนจะได้เจอแบบนี้ ในงาน meet and greet ของผม ใครที่มาทุกคนจะได้เจอแบบนี้ ยังมาอยู่หรือเปล่า ยังมากันอยู่ไหม ไอ้เคลื่อนว่ามีคนมาวะ เหรอ มึงเนี่ยมัน spoil กูจริงถึงว่าอยู่นาน
เดี๋ยวไม่ไปแล้ว
มาไหมมาไหม
ไม่ไปแล้ว
ถ้ามาก็ยังได้เจอกันแบบนี้เอาเพลงอะไรครับ FC แต่คอนเสิร์ตผมนะไม่ต้องห่วง ทุกคนจะอารมณ์ดีหมด จริงๆเพราะว่าผมจะก่อนเข้านะ ผมจะจับดื่มช้างก่อนเลยทุกคนเลยหมดรักกันจริงต้องหมด
เหลือภาพเดิมๆในวันนั้นเราฝันหาถึงเดินวิวาในวันที่ในแววตาเธอเพียงแค่ต้องการและไม่เป็นไร
ไม่ว่า
ก็รู้และเข้าใจเธอเก็บออกไป ข่าวของฉันในใจทุกความรู้สึกทุกคำทุกความทรงจำทุกสิ่งที่เธอเคยทำเธอคงไม่ต้องการมัน
เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉัน ซ่อนไว้ ใจและไม่ต้องกลับมาไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ต้องรอ รอวันจากลา Won't find you ได้ไหมขึ้นคอนเสิร์ตได้ไหม ได้ไหมครับ ได้ไหมครับทุกคน ได้ไหมครับผม เพลงนี้ดีกว่า ดีเลย เพลงนี้นะครับใครเกิดทันนะครับแสดงว่า คุณไม่เด็กแล้วใครเคยดูในโรงหนัง ใครเคยดูในแผ่นผี อยากให้ทุกคนรู้ว่า เราโตแล้วครับ คนคุยบวชแล้วหิวข้าว แฟนฉัน <laughs> งงกันใหญ่เด้ จิตใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกินรักเพลินสดใส มอบรักให้เธอใจฉันเหม่อลอยหากเธอยังคอยฉันพลอยอิ่มใจ จุกรู
โอ้ย ตกใจ
นาฬิกา แม่ดูไปเนี่ยพบเจอ เจอกันทุกที่โสพีงามแท้ ไม่แพ้เทวีเป็นสีผ่องเพ็ญหากเธอมองเห็นฉันเป็นยอดชาย ภูมิใจฉันได้เธอมาจะถนอมกล่อมเธอ ยามมองเธอซึ้งเลิศเลยยามเธอโปรยยิ้มให้มาแก้มจะแดงหนักหนาแดงหรือเปล่าจ๊ะ นาฬิกา แอบมาเราเรียน ยังหมุนเวียนเรียนสับสน เกิดทันไหมเนี่ยคิดกังวล
ไม่พ้นเรื่องเธอ
เท่าไหร่ครับคนดู
5,500
5,500เอาอีกเอาอีก มาศิลปินคึกศิลปินคึกแล้วเพลงอะไร
ต่อลองต่อเลย
เพลงอะไร สักวันฉันจะดีพอได้ครับผม